สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ EP นี้นะคะ สั่งจิตให้มั่งคั่งก่อนนอนทุกวัน หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยิน หรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ให้ตั้งใจฟังนะคะ จะสั่งจิตยังไงให้มั่งคั่งก่อนนอน คือคนเราทุกคนนะคะ ชินกับการที่ใช้ชีวิตเหมือนที่ผ่านมาทุกๆครั้ง เช่น ตื่นนอนมาทุกวัน ทำกิจวัตรอะไร ก็ทำเหมือนเดิมในแต่ละวัน ไปทำงาน หรือเจอสิ่งต่างๆมากมายในชีวิต หรือปัญหาต่างๆมากมายในชีวิต ก็จะเก็บมาคิด ทบทวนก่อนนอน บางเรื่องเป็นเรื่องที่เครียด ก็จะคิดและเครียด แล้วก็หลับไป บางคนมีปัญหารุมเร้า คิดซ้ำๆวนๆจนหลับไปนะคะ หนักกว่านั้นอีกหลายคนมีความทุกข์ มีความไม่สบายใจ แล้วร้องไห้ แล้วก็หลับไปด้วยอารมณ์ที่ร้องไห้ อารมณ์โศกเศร้า แบบนี้ก็มีนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้ว่า มันเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกของเราในเชิงลบ ให้คิดวนๆซ้ำๆถึงปัญหาเดิมๆ และชีวิตแบบเดิมๆ แล้วหลับไป จิตใต้สำนึกของคุณก็จะรับรู้แต่สิ่งที่คุณคิดซ้ำๆวนๆ ก่อนที่คุณจะหลับนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีความมั่งคั่ง อยากได้ชีวิตแบบไหน คุณจงคิดถึงสิ่งที่คุณอยากได้ อยากให้เป็น อยากให้เกิดขึ้น ในแต่ละวันน่ะ เช้าถึงเย็นเราเจอกับปัญหามากมายในงาน ในอุปสรรค เพื่อนร่วมงาน สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเรา มันยุ่งเหยิง มันเครียด มันเหนื่อยทั้งวันแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนนอนเป็นเวลาที่สำคัญมาก ที่คุณจะสั่งจิตให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มั่งคั่งขึ้นนะคะ แก้ปัญหาทุกอย่างมันเสร็จลงนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ในชีวิตคุณจะมีปัญหามากมายรุมเร้าก็ตาม ช่วงเวลาก่อนนอนอย่างน้อย 1 นาที 3 นาที 5 นาที ขอให้คุณอยู่กับตัวเองในอารมณ์ที่สงบนะ ถ้าคุณนั่งสมาธิได้แนะนำให้นั่งสมาธิ หลายคนนั่งสมาธิไม่ได้เพราะว่าแต่ละวันมีเรื่องเครียดและอย่างฟุ้งซ่าน นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร ขอให้คุณสงบอารมณ์ให้ได้มากที่สุด และอยู่ในอิริยาบถที่รู้สึกผ่อนคลาย นะผ่อนคลายก็อาจจะนั่งก็ได้นอนก็ได้หรือใน บทบาทของการนั่งสมาธิก็ได้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนับ 1 2 3 4แล้วก็กั้นหายใจไว้สักพักแล้วก็ หายใจออกทางปากให้รู้สึกผ่อนคลายทำแบบนี้อย่างน้อยสัก3ครั้ง ให้คุณรู้สึกผ่อนคลายความกังวลในแต่ละวันออก แล้วให้คุณ บอกกับตัวเองว่า ทุกอย่างวันนี้ฉันยอดเยี่ยม ฉันทำได้ดีมากฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว คุณจะคุยกับตัวเองในเชิงบวก เพื่อเป็นการ เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำในวันนี้ถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมา ในสิ่งที่แบบคุณไม่ได้อยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ไม่สมหวังอะไรก็ตามขอให้คุณ บอกกับตัวเองว่าฉันยอดเยี่ยมฉันขอบคุณตัวเองฉันยอมรับการตัดสินใจทุกอย่างในวันนี้ฉันยอดเยี่ยมฉันทำได้ดีแล้ว พรุ่งนี้ฉันทำได้ดีกว่านี้ และได้ผลลัพธ์ พอใจทุกครั้ง ขอบคุณตัวเองขอบคุณสำหรับการตัดสินใจในแต่ละวัน แล้วให้คุณ จินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากได้ผลลัพธ์ ในเรื่องที่คุณปรารถนาเช่นการเจรจาธุรกิจในพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นคุณอยากให้ได้ผลลัพธ์แบบไหน ขอให้คุณเห็นภาพจินตนาการผลลัพธ์และความรู้สึกว่า สิ่งนั้นคุณได้รับมันได้เกิดขึ้นกับคุณเรียบร้อยแล้ว นะนี่คือการสั่งจิตให้มั่งคั่งก่อนนอน ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ให้คุณบอกเลยว่าฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้มาทั้งชีวิต ฉันขอบคุณ เงินในวันนี้ที่ทำให้ฉันได้มีกินมีใช้ไม่ว่าตอนนี้เงินในกระเป๋าของคุณจะเหลือมากหรือน้อยก็ตามคุณจงขอบคุณ และขอบคุณว่าพรุ่งนี้ฉันจะมีเงินเข้ามาเยอะกว่าเดิมขอบคุณเงินทุกจำนวนที่หลั่งไหลมาฉันอย่างง่ายดายนี่คือตัวอย่าง เกี่ยวกับการ ขอบคุณเงินสั่งจิตใต้สำนึกเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง แล้วใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพคุณก็สามารถบอกกับตัวเองได้ว่า คือสุขภาพของฉันแข็งแรง เรามีปัญหาสุขภาพเป็นโรคอะไรอยู่ป่วยอะไรอยู่ ขอให้คุณจินตนาการเห็นภาพ ว่าร่างกายคุณแข็งแรงคุณต้องการแข็งแรงแบบไหน อยากมีรูปร่างแบบไหนคุณจินตนาการ ให้เห็นเลยว่าภาพนั้นน่ะ คุณได้เป็นคนคนนั้น สิ่งที่คุณอยากได้นั้นน่ะ สุขภาพที่คุณอยากได้นั้นน่ะมันได้เรียบร้อยแล้วแล้วคุณดีใจแบบไหน คุณมีความสุขกับ สิ่งที่คุณได้นั้นแบบไหนขอให้คุณ เห็นสภาวะนั้นให้ชัดเจนและคงความรู้สึกอันนั้นให้ได้นานที่สุดบ่อยที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ ให้คุณฝึกทำแบบนี้ทุกวันทุกวันก่อนนอน แรกๆอาจจะรู้สึกว่าฝืนๆ ไม่ชิน ทำไม่ค่อย work เลย ทำแล้วมันอึดอัด มันขัดแย้งกับความเป็นจริง คือช่วงแรกมันช่วงของการสร้างนิสัยใหม่ๆ สร้างจิตใต้สำนึกใหม่ๆให้กับตัวเอง มันจะรู้สึกขัดแย้งย้อนแย้งยังไงก็ตาม ไม่เป็นไร ฝึกไป อย่างน้อย 7 วันขึ้นไปคุณจะเริ่มคุ้นชินนะคะ ใครที่รู้เคล็ดลับอันนี้แล้ว เอาไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ คุณปรารถนาอะไร คุณอยากได้อะไร ก่อนนอนเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ขอให้คุณหลับไปพร้อมกับความสุข อิ่มเอมกับสิ่งที่คุณอยากได้ อยากมี อยากเป็น เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดฟังเคล็ดลับและสาระดีๆวันนี้ เอาไปปรับใช้กันนะคะ ได้ผลยังไงกลับมาเล่าสู่กันฟังใต้คลิปนี้ หากท่านชื่นชอบคลิปและสาระดีๆ เหล่านี้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ไว้ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมและฟัง ขอบคุณ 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 รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ